สวัสดีครับ ผมช.วัชรพลนะครับ ในวิดีโอคลิปนี้พาคุณผู้ชมมาดู KOMATSU PC 50UU-1 ครับ คันนี้ก็ ซื้อมาใช้งานจากร้านที่สัญญานะครับ หรือว่าร้านสอสัญญาแท็กเตอร์ ก็ซื้อมาใช้งานได้หลายปีแล้วครับ แต่บอกว่าซื้อจากร้านพี่สัญญามา ไม่มีปัญหา จุกจิกนะครับ เป็นรถรุ่นเก่าก็จริงแต่ว่า ค่อนข้างที่จะ ถึกทนทานดีว่าอย่างนั้น คุณพ่อแกบอกนะครับ อยู่กันกับทีมงาน ยิ้มดัมซิ่งครับ เจ้าตัวไม่อยู่นะครับ อยู่แต่คุณพ่อนะขับรถ แมคโครนะครับ ก็จะตักเสร็จเคลียร์ลิงครับ ขึ้นดัมนี่ก็จะเป็นพวก หน้าดินนะครับหญ้านะลอกออกจากหน้าดินนะครับ เคลียร์ลิงทำความสะอาดพื้นที่ KOMATSU PC 50UU ครับ ตัวนี้เป็น UU-1 นะ ดูเขาตักเศษ หญ้าครับขึ้นดัม6ล้อ ร็อกกี้ ทีมงานแม่โซภาครับหรือว่าทีมงานน้องยิ้มดัมซิ่งนะ ตอนนี้เป็นบูมอาร์มแบบสไลด์ครับแขนสไลด์ น้ำหนัก5ตัน โอ้ อากาศดีครับเปิดเก๋งทำงาน มุงจีหน้าแคบมันจะตักหญ้าตัก เศษอย่างนี้ลำบากครับ งานเคลียร์ริงแบบนี้ต้องมีใบดันหน้านะครับ ถ้าไม่มีใบดันหน้าตักลำบากครับ มันจะตักไม่เข้าบุ้งกี อาจจะจัดให้ชมเป็นคลิปคร่าวๆครับพอดีผ่านมาเจอทีมงานน้องยิ้มนะครับก็เลย แวะเข้ามาถ่ายสักหน่อย โอ้ แต่ว่าแขนนี่แน่นเปี้ยเลยคุณผู้ชม มุงกงมุงกีไม่มีสึกไม่มีคลอนเลยครับ รถเครื่องดีทำงานดีซะด้วยนะ ช่วงนี้ก็จะเป็นงานเคลียร์ริงนะครับงานปรับเคลียร์พื้นที่หรือว่างานทำความสะอาดพื้นที่นะครับในช่วงหน้าฝน เพราะว่าที่โซนยโสธรอุบลอำนาจ ร้อยเอ็ดพนมไพรนี่นะครับก็จะเป็นประมาณ มืดครึ้มครับเป็นอาทิตย์แล้วครับไม่ค่อยมีแดดส่อง หลายๆทีมงานก็ยังวิ่งงานกันไม่ได้ครับดินไม่แห้งนะดินเปียกนะครับ โอ้ถ้ามีที่คีบก็จะติดก็จะทำง่ายครับมีที่คีบด้วยก็จะ ตักได้เยอะนะครับแต่ละรอบ ตัวนี้เป็น control ลูกหมากครับ ถ้าเป็นรุ่น2ถึงจะเป็น control น้ำมันนะครับ อันนี้เป็น control ลูกหมากอยู่ ตัวนี้เป็น UU ครับ ตูดจะไม่ยื่นออกจาก track นะครับ พอจะรับโทรศัพท์สงสัยตัวนี้ <laughs> น่าจะติดครับนี่รอย มาลุยกันต่อครับ พอคุยโทรศัพท์เสร็จแล้ว น่าจะได้1ดัมพอดีครับ ส่วนมากก็จะ รับงานเป็นงาน ก่อสร้างงาน clearing นะครับ งานขุดวางเสาวาง ขุดหลุมตอหม้ออย่างนี้ครับหรือว่าขุด footing นี่ครับ ทำรั้วกันดินนี้ครับก็ จะรับงานประเภทนี้นะครับรถขนาด5 ตัน ตรงนี้เดิมทีมันเป็นร้านอาหารนะครับก็มา clearing ออก โอ้ที่รกร้างนี่เสียภาษีแพงครับ ระบบดีมากคันนี้ครับถือว่าเป็นรถที่ เก่าแต่อายุอีกหนึ่งคันครับ ดูแลรักษารถได้ดีมากครับ กงมุงกีไม่ดังไม่หลวมไม่คอน รถไม่ทำงานบูมอาร์มก็ไม่ไหลด้วยนะ ถือว่า เต็มครับ ไม่มีไฟฟ้าไม่จุกจิกอะไรนะครับ เครื่องยนต์4 สูบKOMATSU ปั๊มเฟือง control ลูกหมากครับ เครื่องดีปั๊มแรงแอร์เย็นครับคันนี้ จะตักยากนิดนึงครับเหลือน้อย จัดให้คุณผู้ชมดูเป็นคลิปคร่าวๆครับการทำงานเบาๆของเขา มาไม่ทันตอนเขาเคลียร์ลิงนะ ตอนที่ดึงต้นไม้หักกิ่งต้นไม้นะครับ KOMATSU PC50UU-1 นี่ก็แกะมาจากร้านที่สัญญาแท็กเตอร์ครับ ที่ร้านแกก็มีอีกหลายคันนะครับ สนใจก็เข้าไปดูได้ที่ช่องชวัชรพลโปรนะครับ เป็นอีกหนึ่งช่องที่ผมทำแยกเอาไว้สำหรับลงขายรถนะครับ วัชรพลโปรนะครับ ไม่อยากให้รถขายกับรถทำงานมาปนกันครับ เดี๋ยว FC ปวดหัวนะครับ ทำช่องแยกกันไปเลยนะครับ มันจะได้ ไม่วุ่นวายนะครับ อ่ะ โอเคผู้ชมครับ จัดให้ชมเป็นคลิปคร่าวๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด See First กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมแล้วก็เจ้า KOMATSU PC50UU ทีมงานแม่โซภาหรือว่าทีมงานน้องยิ้มดัมซิ่งครับก็ต้องขอลากันไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ คลิปนี้ลาละครับ